อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ได้แต่มองขอบฟ้าที่มันห่างไกล ถึงแม้เราจะไม่ได้พบเจอกันอย่างไร มีหลายสิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างใจ
ยังเก็บเธอไว้อยู่ในใจฉัน ไม่ว่าตอนลืมตาหรือว่าในฝัน
และแม้ว่านานแค่ไหน
เรื่องราวของเธอและฉัน
เป็นสิ่งดี
ที่อยู่ในใจของฉัน นิรันดร์
โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผัน และตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้
ใช่ช่องค่ะเราขอวันนี้ช่องจะมารีวิว โต๊ะเขียน EP เท่าไหร่เออแต่อาจารย์ EP ที่7ก็ได้ค่ะเพื่อนอันเนี้ยนะรีวิวให้ดูนะคะเพื่อนนี่โต๊ะเขียนขึ้นจัดใหม่แต่เช้าเลย เหนื่อยไอเหนื่อยแบบ เหนื่อยแรงเลยค่ะเพื่อน แล้วก็นางมาใช่หนูพี่หน่อยดูมาดูด้วยนะ แล้วก็ คนที่เป็นทีมงานคนไหนพร้อมแล้วมาถ่ายได้นะเรื่องสถานการณ์โควิด ถ่ายทีละคนแล้วเปิดตัวทีละคนนะคะ นี่มุมโต๊ะคนเขียนกันก่อนเลย ให้มุมตรงนี้มุมแรกคือ มุมที่เป็นหนังสือห้องอะไรเงี้ยหมุนทศอะไรเงี้ยแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มี ตุ๊กตาเล็กน้อย นี่กระเป๋าที่พี่อ้อมซื้อมานะ จากหน้าโรงงานบ้างจาก โรบินสันบ้างหรือร้าน B2N นั่นเองนะคะเพื่อน แต่ใกล้ถึงวันเกิดพี่อ้อมแล้วอ่ะแต่ใจพี่อยากได้ของเซเลอร์มูนมากๆนะคะเพื่อนเนี่ย ตรงนี้งานยูทูบเร่งมาก <laughs> ไม่รู้ตอนงานมันเกิดถ่ายไม่ได้ขอให้คุยถ่ายก่อนอ่ะ <laughs> เสียงดูเป็นผู้ใหญ่ไหมคะเพื่อนนี่ เราใช้คลิปเหมือนดูเสียงเป็นผู้ใหญ่ให้มู ผู้ใหญ่ค่ะอันตรงนี้ก็คือให้ดูเลย นี่ตรงนี้เป็นพวก นี่นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์เล็กน้อย แล้วก็มี สมุดจดเลคเชอร์ หรือสมุดจดสอนนั่นเอง เพื่อนๆเคยทำสมุดสอนไหมเอ่ย เดี๋ยวพี่อ้อมสอนนะ โอเคไหมเนาะ นี่ เดี๋ยวเคลียร์งานยูทูบให้เสร็จก่อนนะคะนี่ อันนี้เป็น น้ำดื่มก่อนนอนนะคะ เวลาเราหิวเนาะ แบบช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะคะแบบ ฝนตกบ้างมีบางครั้งในหมู่หกบางแก้วนะคะเพื่อนนี้ ตรงนี้คือ พวงกุญแจเซเลอร์มูนอันนี้ก็ด้วยนะคะนี่รีวิวให้ดูเลย พี่ออนชอบเซเลอร์มูนมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้เป็นเซตปากกาดำอะไรอย่างนี้นะ ตัวนั้นคือเป็นปากกา สีหรือไฮไลท์นั่นเอง แล้วก็ปากกาหัวใหญ่ นะคะให้เป็นปากกาสีหลายอย่างหลายแบบแล้วก็เป็น ปากกาสีเจลหัวเล็กนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้ดู ทีละมุมเนาะ ตรงนี้ที่เว้นไว้ก็คือเป็นปากกา จะทำงาน YouTube นั่นเองนะคะเพื่อนี่แบ่งไว้แล้วเนาะ นี่เป็น มุมปากกาแดง อันนี้เป็น อันนึงนะ อันนี้เป็น หนูดูดีๆนะให้หนูมานอนบ้านหนูอ่ะหนูจะ ทำกับข้าวให้พี่ทุกวันเลยนี่ ไม่ได้มีอะไรทำงานมากขึ้นไม่ต้องเครียดนะหนูจะแก้ปัญหาให้เอง แล้วก็ครูน้องคะอย่าลืมมาดูนะคะ หนูจะใกล้จบม.6 แล้วนะคะครูมนพ ครูน้ำครูยออย่าลืมมาดูด้วยนะคะคิดถึงมาก เลยค่ะครูปู นี่อันนี้เป็น ลิฟิกอันนี้เป็นลิฟิกเทปนะคะมันมีสองแบบคือลิฟิกเทปกับลิฟิกน้ำนั่นเอง กระปุกเนี้ยเป็นพวกหนังยางแล้วก็มียางลบหลายแบบเลย ใส่รวมกันเลย นี่มาที่เทปหลายสีเอง หลายลายนั่นเองแต่มันมีแยกไว้บางส่วนแล้วแต่ใน อีกมุม ตัว อีกมุม ตู้เสื้อผ้าของพี่เองนะคะ นี่เป็นไงคะเพื่อนนี่ เดี๋ยวตัดต่อคลิปให้ดูด้วยแบบ ให้อลังการมากขึ้นนะอันนี้แบบจะแบบเรียบง่ายนะ แต่ในห้องนอน <laughs> ไม่มีมุมใส่ไม่มีโต๊ะเครื่องเขียน แต่ เขียนเป็นเซเลอร์มูนอ่ะอันนี้นะคะก่อนมันเกิดจริงอยากได้ของเซเลอร์มูนมากๆเลย ทุกพี่คะ แต่ถึงมันเกิดอยู่แล้วอยากได้คือเป็นของเซเลอร์มูนนะ พี่โนต้องมางานวันเกิดด้วยนะคิดถึงพี่มากๆที่ต้อง ทำงานอ่ะอย่าท้ออย่าเครียดแต่อย่าพุ่งให้ติดมากเกินไป ทำให้เราจิตวอกแวกไปด้วยนะ เดี๋ยวได้เป็นแรงใจให้พี่นะอย่าลืม ฝากกดว่า ไม่ทันขาดคำเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้หรือดิ่งให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะคลิปนี้มีอย่างไร โอเคไหมคะ